ไปเฮ้ยไป
ฉัน จะไม่ไหว ฟ้าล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 า
อยากให้ถ่ายเห็นจังเลยว่าพ่อช่วยงานกันขนาดไหน
ฉันจะไม่ไหวฟ้าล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 า ฉัน จะไม่ไหวฟ้า ลาลา ฉัน จะ
นู่นนู่น
ไม่ไหว
นู่น
ฉันจะไม่ไหวฟ้า
ลงแล้วสบาย
ไม่ไหวฟ้า ลา ขอ
Rain, rain, go away. Come down the
รู้ได้ไงว่าเขาทำเพลง
big me.
มันนี่ลูก ตองติงตองทั้งคู่เลยเนี่ยเดินหลงทิศหลงทางปัดเป๋เนี่ย ไหวไหมเนี่ย ของเล่นเก็บก่อนนะ ฝากไว้ก่อน จะไปเล่นกัน
Ring ring อะไรก็
ต่อระวังหลังโบจ้าผู้ใหญ่
Let your children wants to play. When you go away. Woo.
ร้านมันอยู่ไหนนะพี่มอส อ๋อกลางซอยขวามือนี่เอง
อ่ะรถมาแล้ว
เออเออ ปิดจมูกเพราะคนสูบบุหรี่ ปิดจมูกไหมจ๊ะ
พ้นแล้วลูกพ้นแล้ว
อยากไม่ได้ใหญ่ๆพูดว่าอย่าพ้นยังไง เรามองไม่เห็นมันก็ยังมาอยู่ดี
เดี๋ยวเดินดูด้วย
อ่ะเดินจูงมือกันดีๆเดี๋ยวก็
ใหญ่ๆพูด
ยาว
อ่ะ ไป
เฮ้ย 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 อยู่ดีๆอะไรเนี่ยนาวานี่อะไร
ไอ้หรอ
นี่อะไรอ่ะ
ไอ้หรอ
มาแล้วมีรถมา
แล้วรถมาแล้ว
แม่จ๋าเร็วๆ มันไปหาหมาก็เลยมามาต้องหาด้วย เหรอ เฮ้ยตกใจหมดเลยแมว พ่อ
เจ็ดสิบสิบสิบ
แมวตัวจริงนะ
สิบเอ็ด
ไปเข้าไป
เฮ้ยแมว
ไม่ถึงไม่ถึงเกมไม่อยู่หวันไม่อยู่
กลัว
อยู่มา
สิบเอ็ด
ตามมา
ไม่ไม่ต้องให้หวันเล่น
สามคน
บอกเข้าไปหน่อยสอง
แค่นั้น
ให้มันนั่งกันตรงนั้นก่อน
คนนี้บอกว่าสิบเอ็ดที่ค่ะ สิบเอ็ดที่ค่ะ
กินน้ำก่อน
เราแช่
อุ้ยแมวอ้วนมาก เอาไปพี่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 เบลพอก่อนก็ได้เดี๋ยวให้เด็กๆลองนั่งก่อน
เอ็ดที่ค่ะโบไปคนเดียว
ค่ะ
โบตามไปเลยพี่บอกว่าให้สิบเอ็ดที่
เออบอกไป
สักครู่นะครับเดี๋ยวผมเปิดช่องลมให้
ขอถ่ายนิดนึงได้ไหม
ได้
ถ่ายไอ้นี่ไปด้วย
อ๋อห้องนู้น อ๋อห้องนี้ อ๋อนี่ของสอง เดี๋ยวค่อยเข้ามาลูก
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
ออกมาก่อนข้างนอกสั่งอาหารไว้แล้วเดี๋ยวพอดีอ่ะ
หวานมาก็เสนอ
อ๋อไม่เดี๋ยวเปิดไปก่อน
โอ้เดี๋ยวเปิดแล้วจะระบายหรือว่าโต๊ะทางนู้นต่อมาเลยจ้ะ
อ๋อ
บนหลังเองนะแต่ว่าไม่รู้ว่าหายยัง เพราะไม่เห็น ไม่เห็น หนูไม่รู้ว่าเป็น
จะได้เห็นเข้า
เขาเขา
อันนี้ไม่ได้เปิดให้ใครอยู่แล้วใช่ไหมยังไม่
อ่ายังไม่ได้เปิดแต่ถ้ามามากันเยอะทางนู้นมันไม่พอก็จะเปิด
ขอถึงโต๊ะไปอีกนิด
ครับผม
ขอถึงโต๊ะไปอีกนิดนึงได้ไหม
ได้ได้ครับ
ว่าจะได้เข้าไปถ่าย
ไม่ก็ให้หนูนาวานั่งนี้ดิ
มันย้อนแสงมาก
อ๋อ
เออแค่นี้แหละ
ขอเลย
สนุนนาวานั่งนี่ลูก
So yucky, right? เล่นกัน